สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ใครที่เขาจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนคะ ชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนเลย มนต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณก็สามารถนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ จะมาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะ ไพ่ขึ้นหกถ้วยมาเลย โอ้โห ไพ่เดทนะ ยังไงคะ The Tower Knight of Wands ยังไง ยังไง บอกหน่อยสิ สิบดาบ Temperance จ้า อ่ะ สามไม้เท้า แล้วก็ The Sun นะคะ อุ๊ย มันว่าช่วงเวลานี้พลังงานคุณดูแบบมีการจบและเริ่มต้นอะไรบางอย่างเนาะ มีการ rebirth บางสิ่งบางอย่างนะคะ เอ่อ พลังงานชาวธาตุลมในช่วงนี้ดูวนเวียนกับอะไรเก่าๆเหมือนกัน แบบว่าสถานที่เก่าๆ โปรเจกต์เดิมๆ คนเดิมๆ คนที่เราอาจจะเคยพูดเคยคุย รู้จักคุ้นเคย คนคุยเก่า แฟนเก่า สามีภรรยาเก่า เพื่อนเก่า ประมาณนี้ หรืออาจจะไปผ่านสถานที่เดิมๆ ที่เราทำให้เราแบบ flashback ถึงเหตุการณ์อะไรเก่าๆขึ้นมาได้เนาะ มีบางคนน่ะเพิ่ง ending กับบางสถานการณ์ไปจบกับสถานการณ์ที่เข้ามาจบกับความสัมพันธ์ มันมีในเรื่องของการจบ แล้วก็มีการเริ่มต้น อ่ะ มีทั้ง Death แล้วก็มีไพ่ The Sun นะคะ มันว่าคุณเหมือนมีการจบกับอะไรบางอย่าง แล้วเรามีเป้าหมาย มีพลังงานด้านบวกอะเกิดขึ้น อืม เป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ ที่น่าสนใจ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม มีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์คุณมากๆ มี passion มีพลังงานในการที่เรารับรู้ได้ว่าเราจะไปต่อในเส้นทางไหน มี passion มีพลังงานยังไงนะคะ พอสิบดาบขึ้นมาเนี่ย มนก็รู้สึกว่าเออ มันน่าจะมีการ rebirth หรือมีการปลดล็อกตัวของเราเองอะ ตัวของชาวธาตุลมเนี่ย ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนเนี่ยนะคะ จากพลังงานบางอย่าง อืม ปลดล็อกให้เรารู้สึกว่าเออ เรา freedom มากขึ้น อะไรที่มันเคยหนัก หน่วงทางความรู้สึก เพราะว่าคุณ คุณมีบทเรียนกับสิ่งนั้น สิ่งที่แบบเจ็บมามากๆ หน่วงมากๆ หนักมากๆ กับเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก มีทิศทางของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อย่างสามไม้เท้าเนี่ย มนมองว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่า มันจะมีการ planning อะ มีการวางแผนวางแผนอะไรที่ตอบโจทย์ เรื่องราวหรือว่ามันเป็นลักษณะของทิศทางพลังงานที่ เรา อาจจะมีระยะทาง อ่า เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมันเป็นจังหวะของความสัมพันธ์ที่ ต้องรอคอย ซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะ เอ่อ มนว่าคุณใกล้ที่จะได้เจอกับพลังงานของ partner เออ หรือความรักที่คุณอาจจะดิวอยู่ ค้นหาอยู่ หรือว่ากำลังแบบ ที่จะเข้ามาเนี่ยมันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่องได้ อืม บางคนอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ อ่า เป็นพลังงานแบบ The Sun ก็ได้ มีพลังงานบวก มีพลังงานความสดใส ความร่าเริง มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่รู้สึกว่า มันดีต่อใจอ่ะ มันเป็นพลังงานที่ shining ออกมานะคะ แต่มนต้องบอกเลยชีวิตคุณดูมีเรื่องเซอร์ไพรส์ ดูมีเรื่องอะไรที่เหนือความคาดหมาย ดูมีสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ประมาณนี้เลยนะคะ passion พลังงานที่เกิดขึ้นนะ ลุยแหละ มันมองว่าลุย มีเป้าหมาย มีอะไรก็พร้อมลุย พร้อมไปต่อกับ สถานการณ์ต่างๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปกันต่อว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ค่ะ เก้าดาบนะคะ มีพลังงานแปดเหรียญ มีพลังงานหกดาบนะคะ King of Swords สี่ดาบนะคะ มีพลังงานเจ็ดดาบ สามดาบ แล้วก็ The Lover นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ มันเป็นในรูปแบบของ โอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่าเออมันมีการแบบ healing พลังงานความรู้สึกอะ คนที่เขาจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะ มนว่ามาแล้วก็มาอยู่ใน โหมดของพลังงานการ healing หัวใจซึ่งกันและกันนะคะ อารมณ์ความรู้สึกมนว่าเขามีเสน่ห์นะ แต่ดาบมาเยอะมากเลย พลังงานตรงเนี้ยมันมองว่า คุณมีอะไรที่คุณยังไม่มั่นใจด้วยเหมือนกับ ความเป็นตัวตนเขาอะ เขาอาจจะพูดอาจจะบอกอะไรกับเราไม่ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันมีอะไรที่รู้สึกเหมือน มีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอะไรไหมประมาณนี้ พูดถึงเราดูความชัดเจนดูถึงเป้าหมายบางอย่างด้วยนะคะ ทีเนี้ยมันจะอยู่ในจุดของการ move on move on ไปจากบางอย่าง move on ไปจาก บางสถานการณ์บางเรื่องราวที่เกิดขึ้น อ่ะ แล้วก็ มันมี พลังงานของการโฟกัส ความสนใจในสิ่งที่รู้สึกว่า สนใจมากๆ ให้ความสนใจนะคะ เหมือนว่าคนคนนี้เวลาที่ ถ้าคุณได้เจอนะ คุณเจอคนที่ทุ่มเท เจอกับคนที่พยายามนะคะ มันไม่ใช่ว่าเขาแบบกลัวความสัมพันธ์ ระแวดระวัง แล้วเขาจะไม่ออกแรงในการ take action นะ ฉะนั้นการที่เขาจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟน หรือคนที่คุณจะได้เจอเนี่ย มันว่าเขาก็พยายาม ใส่ความพยายาม ใส่ความอดทนนะคะ พยายามที่จะแบบ ให้ความสัมพันธ์มันได้มีจุดในการไปต่อ ให้ความสัมพันธ์มันได้มี จุดในการรับรู้พลังงานที่ ที่ดีอะ เออ เหมือนว่า healing เป็นหลักเลย แล้วก็มันเหมือนกับเคยเบรก หรือว่าเคยชะลอความสัมพันธ์กันไปก็ได้ก่อนหน้านี้อะ มันจะเป็นการ healing ความรู้สึกนะคะ เยียวยาสิ่งที่กังวล สิ่งที่คิดมากอยู่ พยายามจะ move on จากปัญหาเดิมๆ หรืออะไรที่มันมาฉุดรั้งเราไว้นะคะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดแล้วลุยประมาณนี้ เขาเป็นคนที่ พร้อมลุยนะ มันมองว่าปัญหา เขามองว่าเป็นสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้ว แต่ณเวลาเนี้ยพร้อมลุยพร้อมไปต่อนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเพิ่มเติมจะเป็นยังไงบ้าง มี Hierophant นะคะ มีพลังงาน Wheel Fortune สิบถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ แล้วก็มีพลังงานสี่เหรียญขึ้นมานะคะ พลังงานที่ขึ้นมา มันมองว่า สเต็ปต่อจากนี้คนที่เขาเข้ามาเนี่ย อ่า แนวทางเนาะ คนที่จะมาขอคุณเป็นแฟนเนี่ยนะคะ ชาวธาตุลม เพราะว่าเขาจะมาในจังหวะเวลาที่ใช่ เออ รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เข้ามาแล้วพยายามจะให้การเติมและเต็มพลังงานความแบบ รู้สึกดีๆ พลังงานการ เริ่มต้นเนาะ หรือว่าทิศทางพลังงานที่มันแบบ อย่างสี่เหรียญเนี่ย อ่า มนก็มองว่า เป็นอะไรที่ มันมีการคิดพิจารณา อะไรค่อนข้างเยอะ คิดเยอะคิดมากประมาณนี้ หรือมีโอกาสในการที่จะได้ เริ่มต้นกับแง่มุมความรู้สึกบางอย่างนะคะ เขาค่อยๆมาแหละ เขารอโอกาสรอจังหวะที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มาด้วยความแบบคิดมาแล้ว ไตร่ตรองมาแล้วว่าอยากที่จะ ไปต่อกับคุณจริงๆ อยากที่จะคบเป็นแฟนกับคุณจริงๆ มาในจังหวะเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ปัญหาถ้ามีเนี่ยมันมองว่า เขาจะพยายามปล่อยวางความรู้สึกนะคะ อ่ะ ไปต่อไปดูกันว่า แนวโน้มเนาะในทิศทางของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะไปใน เวไหนขั้นตอนไหนบ้างจ๊ะ คนที่จะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะ ขอดูแนวโน้มรูปแบบพลังงานที่จะเกิดขึ้น เออ สถานการณ์บางอย่าง การเริ่มต้นค่ะ นี่ไง ผมว่าคุณให้โอกาสเหมือนกันนะ มันมีการเริ่มต้นน่ะ เออ เริ่มต้นมีการขอโอกาส มีการที่จะต้องตัดสินใจอะไรให้มันชัดเจน การ healing ความรู้สึก แล้วก็การลุยไปกับสถานการณ์ตรงนี้ อย่างที่บอก ก่อนหน้านี้รู้สึกว่า มันมีอะไรที่ต้องมา healing กันเยอะมากเลยอะค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบอาจจะเจ็บมาเยอะ หรือเจอกับเรื่องราวความผิดหวัง ความเสียใจใน ความรักความสัมพันธ์มาพอสมควรเนาะ แต่การในตอนแรกเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยมันยังมีความคลุมเครือ หมายความว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับเขา เขากับคุณก็เริ่มต้นจากตามสเต็ปเลยให้โอกาส แล้วก็เป็นสเต็ปของความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้ commitment แต่มนว่าอาจจะทำตาม feeling ทำตามสัญชาตญาณความรู้สึก ของตัวเองเนาะ แล้วก็มันมีโอกาส ในการที่จะเริ่มต้นทิศทางพลังงานบางอย่าง มีการ sharing มีการตั้งเป้าหมายที่มันชัด หรือมีการแบบให้พลังงานที่มัน ค่อนข้างโอเคอะ คือมนว่าท้ายที่สุดอะ เดี๋ยวมันจะมีแนวทางที่เป็นเป้าหมาย โอเค เราเป็นคนคุยกันนะ แล้วค่อยๆพัฒนาในสเต็ปไหน สมมติถ้าคนคนนี้เขาแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจน แต่มนรู้สึกว่าคุณเองก็ น่าจะใช้เวลาในการปลูกต้นรักอยู่ เพราะว่าเราอยากดึงดูดโอกาส หรือว่าดึงดูดคนที่ใช่มากที่สุด ในการที่จะเข้ามา ไม่ใช่แบบว่าใครก็ได้จริงๆอะนะคะ แนวทางตรงนี้มนว่าเป็นแนวทางของการ planning การวางแผนวางแผน เอ่อ การฟื้นฟูดูแล healing พลังงานความรู้สึกต่างๆที่จะ เกิดขึ้นนะคะ ขอดูหน่อยสิว่าถ้าคนคนนี้เขาเข้ามาขอคุณเป็นแฟนแล้วอะพลังงานความรู้สึกนะคะของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะชาวธาตุลม หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย Hierophant มีไพ่เดย์นะจ๊ะ ว่าบางคนน่ะเป็นพลังงานเก่าได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็คุณก็โอเค คุณก็รู้สึกว่ามันมีพลังงาน มีข้อเสนอทางความรักที่หยิบยื่นมาเนาะ อืม แต่ในณเวลาเนี่ยการโฟกัสความรักของคุณน่ะ มันอาจจะมีขอบเขต มีข้อจำกัด ไม่ได้สนใจหรือโฟกัสมากขนาดนั้น แค่รู้รับรู้ได้ว่าพลังงานมันแบบ โอเค ถ้าจะไปต่อหรือจะอะไรยังไงเนี่ย มันต้องพยายามนะ คุณก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะคะ มนว่าคุณก็เปิดรับโอกาสนั้นมาเหมือนกัน แต่คุณมีช่วงเวลาที่แบบเป็นตัวตนของตัวเองอะ ที่คุณจะได้คิด มีมุมมีโลกส่วนตัวของตัวเอง คุณเปิดโอกาสเนาะในการมี passion ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้อะค่ะ อืม เราขอไปดูกันต่อว่านะคะไพ่อยากให้คำแนะนำอย่างไรกับคุณบ้าง ไพ่อยากให้คำแนะนำยังไงคะ เก้าดาบ แปดเหรียญ ห้าถ้วย สิบเหรียญ ราชาถือดาบ อ่ะมันว่าไพ่เขาอยากบอกให้คุณแบบ อย่าคิดเยอะคิดมากหรือกังวลจนเกินไป ก็ให้ทำอะไรให้มันชัดเจน อย่าไปเสียดายกับอดีตที่ผ่านมา โฟกัสในสิ่งที่เป็นเป้าหมาย แล้วก็เติมเต็มพลังงานความสุขนะคะ เออ มองหาโอกาสที่ใช่ ที่รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ safe zone สำหรับคุณจริงๆ คุณลองพิจารณาดูนะ มาดูลัคนาราศีกัน กุมภ์นะคะ พิจิก กัน กุมภ์ กุมซ้ำอะ แล้วก็ตุลนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ